สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมพระเครื่องในช่องจ่าโท เฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมจะมานะครับแนะนำแล้วก็รีวิวนะครับพระเครื่องหลวงพ่อทวดนะครับ ให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับได้รับชมกันนะครับผม องค์นี้นะครับกล่องนี้นะครับ เป็นหลวงพ่อทวดนะครับ วัดช้างให้นี่นะครับหนังสือนะครับเขียนว่าหลวงพ่อทวดวัดช้างให้รุ่นบัวล้อมหรือบัวรอบนะครับ จังหวัดปัตตานี งานกฐินสามัคคีดารา แปด พฤศจิกายน สี่สิบ นะครับ เป็นนะครับพระเครื่องที่ออกวัดช้างให้โดยตรงนะครับ มีในสารระบบอย่างแน่นอนนะครับผม แล้วก็อาจารย์นองนะครับ วัดไส้ขาวมาเป็นผู้ปลุกเสกให้นะครับ แล้วก็นะครับมีเกจินะครับ อีกมากมายหลายท่านเลยนะครับ เป็นเกจิแดนใต้นะครับ ร่วมปลุกเสกก็ถือว่านะครับเป็นพระดีพิธีใหญ่อีกรุ่นเลยนะครับเอ่อกล่องนี้นะครับเป็นชุดกรรมการสามองค์นะครับผมเป็นชุดกรรมการสามองค์ เนื้อทองทิพย์นะครับ หรือเนื้อสตางค์เก่านั่นเองนะครับผมก็จะออกเหลืองๆนะครับ แบบนี้เป็นพระหล่อทั้งสามองค์นะครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปนะครับต่อนะครับจากพระนะครับทั้งสองชุดนี้นะครับผมเนื้อนวะเนี่ยผมลงไปแล้วนะครับว่า เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ เนื้อชินนะครับเนื้อชินนะครับ หรือตะกั่วเป็นชินเงินนะครับ ก็คือตะกั่วผสมเงินเนี่ยชุดนี้นะครับ หกพันห้าร้อย บาท เนื้อนวะ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ ส่วนนะครับ เนื้อทองทิพย์หรือเนื้อสตางค์เก่าเนี่ยเดี๋ยวนะครับมาเรามาดูพร้อมๆกันนะครับผมก็จะเป็นคลิปสุดท้ายนะครับอ่ะไม่ใช่คลิปสุดท้ายนะครับ คลิปของรุ่นบัวล้อมนะครับกฐินดาราที่ผมได้นะครับ มาทั้งหมดสามชุด ชุดนี้จะเป็นชุดที่สามนะครับ นี่นะครับผม เดี๋ยวเรามานะครับไล่ดูกันตั้งแต่องค์แรกนะครับ ก็เป็นพระดีนะครับที่ราคาย่อมเยานะครับ อีกรุ่นหนึ่งนะครับผมของทางวัดช้างให้ แล้วก็มีอาจารย์นองนะครับ เป็นผู้ปลุกเสกนะครับ นี่นะครับ เป็นเนื้อสตางค์เก่านะครับ มียาขัดด้วยนะครับ เนื้อสตางค์เนี่ย เขาจะขัดยานะครับผม ทีแรกยาเนี่ยเขาจะแดงนะครับ แต่ว่าพอผ่านการเวลาไปนะครับ กับเนื้อสตางค์เนี่ยเขาก็จะมีออกเป็นแนวๆนะครับดำนะครับคาบฝัง นี่ไม่ใช่พระไม่สวยนะครับ คือสวยเดิมของเขาเป็นแบบนี้นะครับ หน้าตานะครับผม สวยนะครับ อ่า หน้าสวยนะครับ หน้าตาจมูกปากนะครับ หล่อหัวนมติดเลยนะครับ คำว่าหลวงพ่อทวดนะครับ ฐานบัวหล่อได้เด้งเลยนะครับ ดูฝั่งนี้นี่นะครับ มียาขัดฝังทั่วทั้งองค์นะครับ วัดช้างให้นะครับ รุ่นกฐินสามัคคี ดารานะครับ สองห้าสี่ศูนย์ พระหล่อได้สวยหมดนะครับ น่าเก็บนะครับ ทั้งสามชุดเลยนะครับ ด้านล่างนะครับ ด้านล่าง ชุดนี้นะครับ พิมพ์นี้จะมีนะครับ รูอยู่นะครับผม แต่ว่าผมก็จะเปิดราคานะครับ ให้ย่อมลงมาจากเนื้อนวะนะครับ ความจริงองค์นี้นะครับ เนื้อสตางค์เก่าเนี่ยจะต้องแพงกว่าเนื้อนวะอีกนะครับ เนื้อนวะเนี่ยผมเปิดไว้ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ ความจริงอะครับ กล่องนี้นะครับ ถ้าไม่มีรูแบบนี้นะครับ จะต้องเปิด แปดพันห้าร้อย นะครับ แต่ว่าผมจะเปิดให้ต่ำฝ่าเนื้อนวะนะครับผม แต่ว่าพระเนี่ยพอเลี่ยมแล้วเนี่ย <coughs> เป็นพระแท้เนี่ยเรารู้แล้วนะครับ ว่าเป็นพระแท้มีโค้ดตอกเรานะครับ เลี่ยมปิดท้ายอยู่แล้วนะครับ เราเลี่ยมปิดท้ายคือปิดก้นพระอยู่แล้วนะครับ ก็คือเน้นนะครับให้หน้าสวยหลังสวยข้างสวยไว้ก่อนนะครับผม เอ่อมีนะครับหลายๆท่านนะครับที่เข้าใจนะครับ เกี่ยวกับเรื่องพระหล่อนะครับ ว่าการที่นะครับเราจะหาเต็มๆเนี่ย เรียกได้ว่านะครับมันยากพอสมควรนะครับ แล้วก็มีนิดๆหน่อยๆแบบนี้ก็คือเป็นที่ยอมรับได้นะครับ ไม่ใช่ว่านะครับมาแหว่งตรงหูนะครับ หายไปครึ่งหน้าครึ่งตาแขนไม่มีหลังทะลุอะไรอย่างเงี้ย แบบนั้นอ่ะรับไม่ได้นะครับ แต่คือแบบนี้เนี่ยสบายๆอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าพระหล่อยังไงนะครับ หลีกเลี่ยงไม่ออกนะครับ ช่างจะเก่งแค่ไหนอะไรยังไง เจอฟองอากาศเข้าไปนะครับ ไล่ไม่หมดหรอกครับผม นี่ก็เป็นนะครับเนื้อ อ่าสตางค์เก่านะครับผม นี่เป็นฐานเรียบนะครับ เป็นฐานบัวรอบ อีกองค์หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นแบบพิมพ์นะครับ เบ้าทุบนะครับผม เป็นพิมพ์แบบเบ้าทุบนะครับ ฐานเขาก็จะกลมๆนิดนึงนะครับ ตั้งไม่ได้นั่นเองนะครับผม พูดง่ายๆนะครับ เนื้อสตางค์เก่ามียาขัดด้วยนะครับ องค์นี้ก็ยาขัดเหมือนกัน มีเลข สี่สิบ ปีพศนะครับ ตรงนี้ แล้วก็นี่นะครับ ฐานบัวสวยๆนะครับ ลอยๆโด่งๆขึ้นมาเลย มีคำว่าหลวงพ่อทวดนะครับ วัดช้างให้รุ่นกฐินสามัคคีดารานะครับผม ด้านหลังนะครับ ก็หล่อเต็มหล่อสวยนะครับ ผิวพรรณเดิมๆแห้งๆนะครับ เป็นพระที่อาจารย์นองนะครับ วัดไซขาว เป็นผู้ปลุกเสกให้นะครับ หน้าตายิ้มแย้มนะครับ พิมพ์นี้ นี่นะครับ หน้าตาเขายิ้มแย้มนะครับ ทำพิมพ์ออกมาได้สวยนะครับ ด้านล่างนะครับ องค์นี้ โฟกัสนิดนึงนะครับ ผมก็ตอกโค้ดช้างนะครับผม อ่า แล้วนะครับ อีกองค์หนึ่ง องค์สุดท้ายนะครับ องค์สุดท้ายก็จะเป็นนะครับ ขนาดย่อม ย่อมลงมานิดนึงนะครับ ก็เหมือนแบบว่าทำให้เด็กแฝงเลยนะครับ องค์นี้ก็จะเป็นพิมพ์เล็กนะครับ สุดเลย มีสี่ศูนย์นะครับ ตรงหน้าอก หน้าตาก็หล่อมาได้ดีนะครับ ถึงว่าจะเป็นพิมพ์เล็กนะครับ หลวงพ่อทวด วัดช้างให้นะครับ รุ่นกฐิน สามัคคีดารานะครับผม นี่นะครับ ตอกโค้ดช้างที่ด้านล่างนะครับ ก็อย่างที่คุยไปนะครับว่าพระนะครับชุดนี้นะครับ มีรูด้านล่างนะครับ องค์นี้นิดเดียวนะครับผม ซึ่งนะครับสำหรับผมเนี่ยผมคิดว่าเป็นสภาพที่ยอมรับได้นะครับ เพราะว่าเกี่ยวกับเรื่องฟองอากาศนะครับ พระหล่อเราหนีไม่ออกนะครับ แต่ว่าด้วยพระชุดนี้หายากนะครับ ก็เลยต้องนะครับนำมาลงในช่องนะครับ เป็นชุดกรรมการสามองค์นะครับ เนื้อสตางค์เก่าหรือเนื้อทองทิพย์นะครับ มียาขัดแดงนะครับ นี่นะครับสามองค์นี้ อย่างที่บอกไปว่าเนื้อนวะนะครับ เปิด เจ็ดพันห้าร้อย เนื้อชินนะครับ ชินเงินนะครับ หรือว่าตะกั่วผสมเงินผมเปิดไว้ หกพันห้าร้อย เพราะฉะนั้นเนี่ยชุดนี้นะครับมีตำหนินะครับนิดนึงตรงก้นเนี่ย ผมเปิดนะครับเท่าเนื้อชินตะกั่วเลยก็แล้วกันนะครับ ที่ หกพัน นะครับห้าร้อยบาทนะครับ หกพันห้าร้อย บาทนะครับ ประกันแท้ให้ตลอดชีพนะครับ โทร ศูนย์ เก้า แปด แปด ห้า สี่ หนึ่ง สาม หก หก เชษนะครับผม มีพระเครื่องนะครับในช่องอีกมากมายเลยนะครับ เชิญพี่ๆเพื่อนๆนะครับ เข้าไปรับชมกันได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ เพื่อมีคลิปใหม่ๆนะครับ จะได้แจ้งเตือนให้พี่ๆเพื่อนๆนะครับ ได้รับชมกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขออนุญาตนะครับ จบลงนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับ